บ้านไหนที่หุงข้าวแล้วข้าวบูดนะคะ วันนี้ลักมีเคล็ดลับง่ายๆมาแนะนำกันค่ะ ให้เราใส่เกลือลงไปในหม้อแบบนี้นะคะ ลักจะใส่ไปสามช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ก็ใส่สามช้อนเหมือนกันค่ะ แล้วให้เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นนำน้ำร้อนค่ะ มาเทลงในหม้อที่เราใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูไว้นะคะ แล้วปิดฝา เราทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นแล้วนะคะ เราก็มาล้างหม้อทำความสะอาดปกติเลยค่ะ แต่สำหรับหม้อข้าวของใครที่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ที่มีฝาเป็นอุ่นทิพย์นะคะ ให้เรานำผ้าชุบน้ำส้มสายชูนะคะ ไปเช็ดทำความสะอาดที่ฝาหม้อได้เลยค่ะ แต่ของเราเป็นแบบนี้นะคะ เราจะนำหม้อมาล้างได้เลยค่ะ ไม่ต้องเช็ดนะคะ พอเราล้างหม้อสะอาดแล้วเราก็นำไปหุงครั้งต่อไปได้เลยนะคะ วิธีแก้ปัญหาหม้อข้าวบูดมีหลายวิธีมากนะคะ ถ้าใครมีวิธีไหนมาแชร์กันได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ เราก็หมดปัญหาเรื่องหุงข้าวแล้วข้าวบูดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ